ปิดกิจการต่างๆ แต่ไม่ปิดห้างนะจ๊ะ Lock down ที่ไม่ lock down มาตรการที่ศบค ได้ออกประกาศ เป็นมาตรการที่บอกว่าไม่ lock down แต่ก็เหมือน lock down ภาพแห่งความทรงจำเมื่อเดือนเมษายนปี 2563 ผู้คนต่อแถวยาวเพื่อขออาหารประทังชีวิต รวมถึงป้ายขอข้าวกินหน่อยกำลังจะกลับมาหลอนอีกแล้ว ภาพที่ผู้คนต่อแถวยาวเหยียด เพราะไม่มีทางเลือกในชีวิต ตื่นตั้งแต่ตี 4ไปต่อแถว เพื่ออาหารหนึ่งมื้อได้กินประทังชีวิตในเวลา 4 โมงเย็น ต่อแถวยาว 3-4 กิโลเมตร ในแต่ละวัน ภาพแบบนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ มีมาตรการปิดกิจการต่างๆ แต่ไม่พูดถึงการเยียวยาใดๆ ทำแบบนี้คนหาเช้ากินค่ำตายเป็นเบือแน่ๆ ชาวเน็ตถึงกับโอดครวญว่าไม่ต้องเยียวยาเป็นเงิน เยียวยาเป็นอาหารก็ได้ บางครอบครัวเขาต้องการกินอิ่มก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ตอนสถานการณ์ปกติ นี่ไม่เยียวยาอะไรเลย ประชาชนแดกข้าวนะครับ ไม่ใช่น้ำเปล่า ไอ้เชี่ยตู่ ชัดๆแบบนี้ วันนี้ขอให้มีชีวิตรอด มีชาวเน็ตในโลกทวิตเตอร์เขียนว่า ตัวเราเองยังพอมีเงินเก็บ แต่อยากให้ดูคนในพัทยาตอนนี้ ทั้งวินมอเตอร์ไซค์เด็กบาร์เด็กเสิร์ฟที่กินทิปกินดื่มวันต่อวัน ไหนจะค่าห้องค่าครองชีพไม่ใช่ถูกๆ จะกลับบ้านก็โดนว่าเอาเชื้อไปติดคนที่บ้านอีก บางส่วนก็ไม่มีเงินจะกลับบ้าน แล้วตอนนี้คนใจบุญทั้งหลายก็ไม่มีกำลังพอจะ support แล้วนะ มันแย่แล้ว นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น พี่ดำสมชายมากมีหรือผบ.อีกาบอกว่า ขึ้นต้นปีใหม่ 2564 ปีแห่งรัฐบาลกาดตก แต่ประชาชนรับกรรมจากความเฮงซวยแทน ในขณะที่ข่าวต้นปีจากไทยโพสต์บอกว่าหนี้ภาคครัวเรือนพุ่งสูงสุดในรอบ 18 ปี แตะ 90% ของ GDP ในขณะที่หลายคนสงสัยว่า ร้านค้าร้านเล็กๆน้อยๆร้านอาหารภัตตาคารต่างๆกิจการเล็กๆถูกสั่งปิดเรียบวุฒหมด แต่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ของบรรดาเจ้าสัว ทั้งหลายแหล่กลับไม่ถูกปิดเป็นเพราะเหตุใด ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 4 มกราคมนี้เป็นต้นไป ประเทศไทย 28 จังหวัดจะถูกยกระดับให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ปิดบางสถานที่จำกัดเวลาเปิดปิด ขอความร่วมมือไม่ให้เดินทางข้ามจังหวัด ทำงานที่บ้านเรียนออนไลน์ มีผลบังคับใช้ 1 เดือนเต็ม หลังจากนั้นอาจจะมีการห้ามเดินทางโดยเด็ดขาด และยังมีมาตรการอื่นๆตามมา และมีมาตรการจังหวัดที่คุมเข้มหลังจากนั้นอีก 11 จังหวัด และเฝ้าระวังอีก 30 กว่าจังหวัด วันนี้ประเทศไทย แดงเถือกไปหมดแล้วแบบนี้ ไม่ lock down ก็เหมือน lock down แตกต่างกันตรงไหน วันนี้ถัดไปไม่กี่วันนี้ป้ายขอข้าวกินหน่อยจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกประกาศเรื่องปิดสถานที่ทำการชั่วคราวจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ลงวันที่ 2 มกราคม ชัดเจนแล้วครับสำหรับจุฬาลงกรณ์ ในเรื่องการ lock down ที่ไม่ lock down ปิดบางแห่งแต่ไม่ปิดบางแห่ง ภาคินัยชมสินทรัพย์มั่นได้โพสต์ว่า คนที่สงสัยว่าทำไมห้างชื่อดังหรือเซเว่นจึงเปิดได้ตามปกติ ทั้งที่ในแง่สถานที่มีความเสี่ยงระบาดมากเพราะเป็นสถานที่ปิด แต่รัฐบาลกลับสั่งปิดตลาดหลายแห่งทั้งที่เป็นที่เปิด เหตุผลคือกลุ่มทุนเจ้าของห้างร้านที่รัฐบาลให้เปิดได้คือกลุ่มที่ผูกขาดได้ประโยชน์โดยตรง จึงทำให้เปิดกิจการได้เต็มที่ หนึ่งในนั้นคือเครือ CP และเซ็นทรัล กลุ่มทุนผูกขาดที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากระบอบวชิราลงกรณ์ เราจึงอย่าได้แปลกใจว่าทำไมรัฐบาลจึงไม่ค่อยแคร์กลุ่มทุนรายย่อย SME พ่อค้าแม่ค้า เพราะมันมองว่าทำไมต้องทำให้พวกนี้เติบโต และกลุ่มทุนผูกขาดฝ่ายตัวเองต้องได้ประโยชน์ก่อนเสมอเท่านั้น เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกัน เมื่อเกิดวิกฤตอย่างโควิดระบาด มันจึงเลือกให้ทุนผูกขาดรอดก่อน ส่วนกลุ่มอื่นๆปล่อยให้ตายก็ได้เพราะไม่มีประโยชน์กับมันอยู่แล้ว มันเชื่อว่าต่อให้ไม่พอใจมันก็ล้มอำนาจมันไม่ได้อยู่ดี อีกโพสต์หนึ่งของภัคคินัยบอกว่า ตอนนี้คำพูดคำสั่งของรัฐบาลเรื่องการจัดการโควิดรอบสองมีความสับสนมึนงงขู่บังคับแกมขอร้องเอาแน่เอานอนไม่ได้ แสดงว่ารัฐบาลจัดการไม่ได้ไม่มีระบบคิด ซึ่งทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไม่เป็นผลดีต่ออำนาจรัฐหากตัดสินใจผิดพลาด อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นคู่กันแทบในทันทีคือ ผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนทั่วไปเริ่มไม่เชื่อฟังรัฐแล้ว ด้วยเหตุผลสำคัญคือเศรษฐกิจวงเล็บความอยู่รอด เราจงปล่อยให้รัฐผิดพลาดซ้ำๆไปเพื่อให้เกิดแรงต่อต้านในใจคนเพิ่มขึ้น ช่วงนี้ไม่จำเป็นต้องนัดชุมนุมเพราะรัฐบาลกำลังทำลายตัวเอง และถ้าเรานัดชุมนุมในภาวะนี้ก็น่าจะไม่เป็นผลดีในทางการเมืองแก่เรา การต่อต้านไม่จำเป็นต้องใช้รูปแบบนัดชุมนุมเพียงอย่างเดียวเราทำอะไรได้มากกว่านั้น นั่นคืองานเขียนของภัคคินัยที่ตั้งคำถามเรื่องราวของเหตุใดจึงปิดแต่กิจการขนาดเล็กไม่แต่ต้องกิจการผูกขาดของกลุ่มทุนและอีกโพสต์หนึ่งบอกพูดถึงเรื่องราวของ การที่รัฐบาลวันนี้ดูเหมือนมีความสับสนแต่ขณะเดียวกันไม่กล้าที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพราะเกรงเรื่องของการตัดสินใจผิดพลาดจะส่งผลกระทบต่อสถานะของรัฐบาลอย่างแท้จริง เรื่องราวดังกล่าวมีคนมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายอาทิเช่นสิ่งที่น่าสนใจคือรัฐไม่ได้พูดถึงการเยียวยาใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้สิมันน่ากลัว เท่ากับผลักทุกอย่างให้ประชาชนหรือเอกชนหมดไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย ภัคคินัยตอบว่าถูกต้องครับรอบนี้ไม่เห็นเสนอเรื่องนี้จากฝ่ายรัฐเลยแถมประยุทธ์ยังโยนให้ประชาชนรับผิดชอบเองเรื่องนี้จะสร้างความกดดันและแรงต่อต้านเพิ่มขึ้นอีกท่านหนึ่งบอกว่าฟังมาตรการและเพลียครับหาคำว่า accountability ไม่เจอเลยแม้กับพีกเดียว คือแม่งกะจะไม่รับผิดชอบหาอะไรทั้งสิ้นจากการบริหารที่ผิดพลาดดูทรงและโคตรจะเละเลย ชัดๆงานนี้ลอยตัวครับ มีท่านหนึ่งบอกว่า แถมยังมีหน้าสั่งสอนประชาชนอีกหน้ากากผ้าอนามัยเจลก็ต้องหาซื้อเอง เฮงซวยจนจัดลำดับให้ไม่ถูกเลยครับ ท่านต่อไปครับตัวจริงค่ะตอนนี้ร้านปิดหมดไม่มีกำหนดเปิดหนักหนาสาหัสเลยค่ะท่านต่อไปครับ แถมยังวีนแตกกับชาวบ้านว่าทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นร่วมกัน ตกลงกูจ้างพวกคุณมึงให้ไว้สั่งซ้ำต้นตีนอะไรไม่ทราบฮะ กูจ้างคุณมึงไว้ทำอะไรฮะไอ้ตู่บอกหน่อยสิท่านต่อไปครับโทษใครก็ไม่รับทำไม่ได้ก็ยกโทษให้อโหสิกรรม ที่คนไทยอารุ่มอร่วยก็แล้วกัน รัฐประหารเป็นทางเข้ามาส่วนทางออกราษฎรเปิดให้เลือกหลายทาง แข่งกับเวลาหน่อยเพราะประเทศพรุนไปหมดแล้วไอ้ตู่ ท่านต่อไปครับ ผู้นำเฮงซวยรัฐบาลเฮงซวย พ่องตายเผาไปแล้วสัตว์ต้องทนอยู่ไปกับไอเวรนี่ตามยุทธศาสตร์โคตรพ่อโคตรแม่มันอีกนานเท่าไหร่วะ ฮะ ท่านต่อไปครับ ทนจนผ่านมาได้ปีมาเจออีกรอบจะผ่านไหวไหมเนี่ยไม่ตายเพราะโควิดก็คงอดตายละคราวนี้ ท่านต่อไปครับ ประชาชนรับกรรมกันทั่วหน้าค่ะอีกท่านหนึ่งครับ รับแต่อวยอย่างเดียวทั้งที่ตัวเองผิดยังโยนให้คนรอบข้างเฉยเลยข้อดีของมันคือหน้าด้านหน้ามึนนี่แหละโอ้แบบนี้แหละครับ ท่านต่อไปบอกว่าต้องกู้เงินนอกระบบแล้วล่ะเงินเก็บหมดแล้วเหลือใช้อีกแค่ 2-3 วันเอง งานก็ไม่มีให้ทำเข้าใจคนที่ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวจริงๆค่ะ เขาจะกินน้ำยังไงดื่มน้ำที่ไหน โอ้น่าสงสาร ประเทศไทย ท่านต่อไปครับ พวกกลุ่มโจรกบฏติดอาวุธคสช.รับงานยึดอำนาจให้เสี่ยเยอรมัน ตอนนี้พวกมันใช้เชื้อโรคเป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจแล้วยัดเยียดความผิดให้ประชาชนท่านต่อไปครับ มันคงต้องการให้ตายพ่อมันจะได้คุมตลาดในประเทศทั้งหมดเพราะตอนนี้คุมจนจะครบวงจรแล้วตั้งแต่ไอ้นายกคนนี้เข้ามาแค่7 ปี อีกท่านหนึ่งบอกว่า โรงเรียนสั่งปิด1 เดือนสงสารเด็กๆวงเล็บ อย่าเพิ่งบอกก็แค่เดือนนะครับอาจจะยาวนานกว่านั้น ท่านต่อไปครับอย่าปิดห้างก็พอเดี๋ยวผมไม่มีที่เที่ยววันเงินเดือนออก <laughs> ยังคิดจะเที่ยวอีกเหรอฮะ เศรษฐกิจจะได้ไม่พังยับเยินไปด้วยกันเหมือนกับรอบแรก แต่สัญญาว่าจะรักษาระยะห่างล้างเจลล้างมือใส่หน้ากากอยู่เสมอเอาแทนก็แล้วกัน แม้ รายนี้มารายนี้เหลือเชื่อจริงๆท่านต่อไปบอกว่า สลิมชอบครับความชิบหายแบบนี้ นี่แหละประเทศไทยเอาคนจังไรมาเป็นนายก คิดอะไรไม่ออกก็ปิดประตูหนีปัญหา ทั้งที่จริงแล้วประชาชนเขาพร้อมรับมือโควิดแล้วแต่ปิดช่องทางทำมาหากินหมดมันคือควายเลยท่านสุดท้ายของ Facebook ที่บอกไว้นะครับเห็นใจกันบ้างตกงานมาเป็นปีแล้ว ในโลกทวิตเตอร์บอกว่ารัฐบาลนี้พึ่งพาอะไรไม่ได้เลยเจ็ดเบียดโอ้ตับวัยรุ่นแฮชแท็กโควิดกรุงเทพ อีกท่านหนึ่งบอกว่ารอบที่แล้วกักตัวจนหนี้ท่วมหัวรอบนี้ไม่อยากคิด กูละปวดหัวกับรัฐ จุดจุดจุด แฮชแท็กโควิดกรุงเทพ อีกท่านหนึ่งครับ คือให้เดินทางได้ใช่ไงเพราะเอาจริงๆแล้วทุกพื้นที่ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วอีกหลายคนที่ติดอยู่กับบ้านตอนนี้ก็ยังติดอยู่เลย แล้วอย่างคนที่เขาต้องเดินทางวางแผนต่างๆยังจะเดินทางได้หรือเปล่ามันไม่เคลียร์เลยว่ะ บอกขอความร่วมมือยังไงห้ามเด็ดขาดใดๆยังไงงงงงแฮชแท็กโควิดกรุงเทพ อ่านไปอ่านมาก็ยังงงว่าตกลงมึงเอายังไงวะฮะประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านต่อไปครับแกรอบนี้ถ้า lock down อีกนี่ยังอยู่เรียนก็เรียน เงินต้องหา ข้าวก็ต้องกินรักษาโรคก็ต้องรักษาถ้ารัฐบาลแม่งจะทำเหมือนขายของอีกชีวิตอีกกี่คนที่ต้องสังเวยวะ แฮชแท็กโควิดกรุงเทพ เกิดเป็นคนในรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาที่เข้ามาปล้นอำนาจเอาปืนจี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่งมันต้องอดต้องทน ภาพที่ไม่เคยพบเคยเห็นคนเข้ามาแถวคนต่อคิวเพื่อขออาหารประทังชีวิตยาวเป็นกิโลกิโลแบบนี้ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าไปเข้าแถวเข้าคิวกัน กว่าจะได้รับอาหารในหนึ่งมื้อใช้เวลาหลายชั่วโมง ภาพแบบนี้ ภาพคนปักป้ายขออาหารขอข้าวกินหน่อย ไม่คิดว่าประเทศไทยประเทศที่อุดมสมบูรณ์เราจะพบกับภาพที่สังเวชใจ วันนี้ ภาพหลอนเหล่านี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นับถอยหลังไม่กี่วันข้างหน้านี้จะเริ่มมีคำร้องขอ ต้องขอบอกว่านาทีนี้หวังพึ่งรัฐบาลคงพึ่งอะไรไม่ได้ แต่ประเทศไทยเรา ยังไงทุกคนก็มีน้ำใจร่วมกัน วันนี้ถึงเป็นวิกฤตการณ์หนักหนาสาหัสอย่างไรก็ตาม เราจะต้องจับมือกัน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังใครมีมากแบ่งให้คนอื่น ข้าวในจานแบ่งให้คนอื่นสักหนึ่งช้อนอาจทำให้คนอื่นรอดชีวิตคนละ1ช้อน10คนก็10ช้อน20คนก็20ช้อนวันนี้อย่าให้ใครที่อยู่ข้างหลัง ไม่ได้รับการเหลียวแลในยามที่วิกฤต จากโรคระบาดรุนแรงแล้ว อย่าทำให้หัวใจ ไร้ความเป็นคนไร้ความเป็นมนุษย์ วันนี้เหลียวมองคนรอบข้างประคับประคองให้ทุกคนมีชีวิตรอด อย่างน้อยที่สุดเรื่องวัคซีนก็เป็นสัญญาณบอกเหตุแล้วว่า กำลังเกิดขึ้นแล้ว ในปี 2564 อย่างเลวร้ายที่สุดก็จะเริ่มมีการฉีดวัคซีน และเข้าใจว่ามหาภัยโควิด หลังจากวัคซีนเริ่มกระจายตัวตอนนี้ในหลายประเทศฉีดไปหลายหมื่นคน อิสราเอลฉีดไปนับล้านคนแล้ว โรคร้ายนี้จะค่อยๆลดความรุนแรงลงจนกลายเป็นโรคประจำถิ่นในไม่ช้า วิกฤตการณ์ครั้งนี้ สำหรับโรคระบาดโควิดอาจจะเป็นวิกฤตการณ์ครั้งสุดท้าย ขอให้เรามีสติและตั้งมั่นประคับประคองซึ่งกันและกันส่วนกับรัฐบาลเหี้ยๆนี้หลังจากจบวิกฤตการณ์โรคร้ายโควิด -19 แล้วเราค่อยคิดบัญชีทั้งต้นทั้งดอก ทั้งสุนัขรับใช้และเจ้าของสุนัขให้คิดทบต้นทบดอกกันทีเดียว และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ